ครับผม สวัสดีครับ ผมนายมณัฐชัยแรมสว่างนะครับ อยู่คณะวิทยาการจัดการ สาขาการจัดการธุรกิจครับผม วันนี้นะครับเราก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของหลักการตลาดครับ การตลาดนะครับก็คือการกระทำกิจกรรมต่างๆ ในทางธุรกิจที่มีการแลกเปลี่ยนสินค้าหรือบริการเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของผู้ซื้อและผู้ขาย หรือผู้ให้บริการและผู้รับบริการนั่นเองครับ
ยกตัวอย่างเช่นนะครับโรงแรมโรงแรมเนี่ยเปิดให้บริการห้องพักนะครับผม และต้องการให้มีผู้เข้ามาใช้บริการอย่างมากมายนะครับ ผู้ใช้บริการส่วนมากนะครับ ต้องการความสะดวกสบาย การต้อนรับที่ดี การบริการที่ดี พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างมากมายนะครับผม
มีความสำคัญนะครับก็คือเป็นแหล่งให้ผู้ซื้อและผู้ขายเนี่ยได้มาพบปะพูดคุยตกลงกัน เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายนั่นเอง
ตัวอย่างนะครับผมงานจัดแสดงสินค้าหรือว่างานมอเตอร์โชว์นั่นเอง งานมอเตอร์โชว์นะครับมีจุดประสงค์เพื่อให้ผู้ขายเนี่ยนำเสนอสินค้าของตนเอง ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆให้กับกลุ่มผู้ซื้อนะครับ เพื่อให้กลุ่มผู้ซื้อเนี่ยมีการตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับ แน่นอนนะครับว่าจะต้องเป็นบรรจุภัณฑ์หรือว่าบรรจุหีบห่อนะครับ ถ้าบรรจุภัณฑ์ดีเนี่ยก็จะสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ของเราได้นะครับผม เป็นการช่วยดึงดูดลูกค้าแล้วก็เป็นการที่มีอิทธิพลต่อการในการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภคนะครับผม แนวคิดหลักการตลาดนะครับมีทั้งหมด 5 แนวคิดด้วยกัน 1นะครับแนวความคิดมุ่งการผลิต The Production Concept นะครับเป็นแนวความคิดที่มุ่งเน้นการปรับปรุงและให้ความสำคัญกับการผลิต รวมถึงวิธีการหาจัดจำหน่ายให้มีประสิทธิผลมากที่สุดนะครับ2นะครับก็คือแนวความคิดมุ่งผลิตภัณฑ์ The Product Concept เป็นแนวความคิดที่ได้รับการพัฒนามาจากสถานการณ์สินค้าล้นตลาดเนื่องจากมีคู่แข่งขันมากมายนะครับ3นะครับแนวความคิดมุ่งการขาย The Selling Concept แนวความคิดนี้นะครับเป็นข้อสมมติฐานที่ว่าโดยปกติทั่วไปเนี่ยวิสัยของผู้บริโภคนะครับจะไม่พยายามซื้อของที่ไม่จำเป็นจริงๆแต่ก็สามารถชักจูงใจได้ไม่ยากฉะนั้นแล้วเนี่ยกิจการจึงมุ่งใช้ความพยายามในการใช้เครื่องมือเครื่องขายเนี่ยเข้ามาช่วยกระตุ้นให้ผู้บริโภคนั้นเนี่ยเกิดความสนใจและต้องการในสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ของตน 4นะครับแนวความคิดมุ่งการตลาด The Marketing Concept นะครับเป็นแนวความคิดที่มุ่งถือว่าการบรรลุเป้าหมายของกิจการนั้นขึ้นอยู่กับการกำหนดความจำเป็นและความต้องการของการตลาดเป้าหมายส่งมอบความพึงพอใจอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลเหนือคู่แข่ง 5นะครับแนวความคิดการตลาดเพื่อสังคม The Social Marketing Concept เป็นแนวความคิดสมัยใหม่นะครับที่ธุรกิจในปัจจุบันเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็ผู้บริโภคนะครับก็มีความคิดเห็นว่าธุรกิจเนี่ยควรให้การบริการหรือว่าช่วยเหลือแก่สังคมในด้านต่างๆ โดยไม่ใช่มุ่งเน้นเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคเพื่อให้ธุรกิจเป้าหมายเพียงเท่านั้นแต่ต้องคำนึงถึงการรับผิดชอบต่อสังคมด้วย ก็คือ เช่น การไม่ผลิตสินค้าด้อยคุณภาพ แล้วก็ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมใช้ทรัพยากรอย่างประหยัด โดยการปฏิบัติตามหลัก 3R นะครับ R แรกนะครับคือ refill refill เนี่ยคือการผลิตสินค้าชนิดเติม เพื่อประหยัดวัสดุในการผลิตบรรจุภัณฑ์นั่นเอง2นะครับ reuse reuse เนี่ยคือการผลิตสินค้าที่อยู่ในบรรจุภัณฑ์ที่นำมาใช้ซ้ำหรือว่านำกลับมาใช้ประโยชน์อื่นได้นะครับ R3 สุดท้ายนะครับ recycle recycle คือการใช้บรรจุภัณฑ์ที่ทำจากกระดาษหรือว่าพลาสติก จากวัสดุเหลือใช้ที่นำกลับมาผลิตใหม่นะครับผม
ส่วนผสมทางการตลาดนะครับ หรือว่า Marketing Mix 4P นะครับ 4P คืออะไร 4P คือ Products Price Place แล้วก็ Promotion นะครับผม ในส่วนนี้นะครับผมจะยกตัวอย่างธุรกิจส่วนตัวนะครับ ก็คือร้านของผมนั่นเอง โดย Product นะครับผมยกตัวอย่างเป็นเมนูเครื่องดื่มนะครับ เพราะว่าทางร้านของผมเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับ เป็นเมนูเครื่องดื่มจากนมสดนะครับ มีหลากหลายมากเลย ส่วน price นะครับก็คือในส่วนของราคานะครับ ก็ราคาสมเหตุสมผลนะครับ ไม่แพงมากนะครับผม ส่วน place นะครับ place ก็คือพิกัดหรือว่าสถานที่นะครับ พิกัดร้านของผมนะครับ ตั้งอยู่ในซอยพัฒนาการ 20 แยก 11/2 ครับ เขตสวนหลวงแขวงสวนหลวงนะครับ กรุงเทพมหานครครับผม แล้วก็โปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นคือการประชาสัมพันธ์นะครับ ทางธุรกิจส่วนตัวของผมนะครับ มีเพจนะครับที่ชื่อว่านัดนมสดครับผม
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสาระความรู้ของหลักการตลาด ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีสาระความรู้เพิ่มเติมหรือว่ามีข้อคิดเห็นเนี่ยสามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ